สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ พบกับพราวพยากรณ์สัญจรนะครับ เราจะมาร่วมบรรยายพิเศษนะครับ ในหัวข้อดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็มาร่วมลงทะเบียนกันได้เลยทีเดียวนะครับ รับฟังว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่เกิดในราศีต่างๆ เกิดในวันต่างๆนะครับ มาฟังดูเป็นแนวทางนะครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้ที่มาลงทะเบียนเนี่ยสามารถมีโอกาสที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับ เข้ามารับการตรวจชะตาแบบพิเศษละเอียดละเอียดเลยทีเดียวนะครับ กับผมอาจารย์ทิพญาณมงคลศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ผมจะรอท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีมาพบกับผมเป็นการส่วนตัวได้ครับ ศาสตร์แห่งไพ่พรหมญาณแม่นยำมากครับ